สวัสดีครับ ผมนายวรายุทธศรีสว่าง ดำรงตำแหน่งนายกสโมสรนักศึกษา คณะเศรษฐศาสตร์ ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เนื่องด้วยพิธีพระราชทานปริญญาบัตรสำหรับพี่บัณฑิต และพี่มหาบัณฑิต ที่สำเร็จการศึกษาในปีการศึกษา สองพันห้าร้อยสิบสาม ของคณะเศรษฐศาสตร์ มหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์ ผมจึงขอเป็นตัวแทนนักศึกษาของคณะเศรษฐศาสตร์ ในการกล่าวคำแสดงความยินดีกับพี่ๆที่สำเร็จการศึกษา ด้วยขออวยพรให้พวกพี่ทุกท่านมีความสุข สุขภาพแข็งแรง และปลอดภัยจากสถานการณ์การแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า ณ ปัจจุบัน ซึ่งสุดท้ายนี้ขอให้พวกพี่ทุกท่านประสบความสำเร็จในอนาคต มีหน้าที่การงานที่ดี และสมปรารถนาทุกความตั้งใจด้วยครับ ขอบคุณครับ
Congratulations สำหรับพี่บัณฑิตและมหาบัณฑิตในปีนี้ด้วยนะคะ หนูขอให้พี่มีความสุขสำหรับนอกรั้วมหาลัย และขอให้พี่ใช้ชีวิตอย่างกับที่พี่ตั้งเป้าหมายไว้ค่ะ
ขอแสดงความยินดีกับพี่ๆบัณฑิตทุกคนนะคะ อิงขออวยพรให้พี่ๆบัณฑิตทุกคนเนี่ยประสบความสำเร็จในการทำงาน เจองานที่ใช่ งานที่ชอบ แล้วก็มีความสุขกับสังคมการทำงานนะคะ ถ้าเครียดเนี่ยอย่าลืมทักมาระบายกับน้องได้ ทักมาคุยได้นะคะ แล้วก็อย่าลืมคิดถึงน้องๆบ้างล่ะ รักและคิดถึงพี่ๆทุกคนค่ะ
สวัสดีค่ะ บัณฑิตและมหาบัณฑิตคณะเศรษฐศาสตร์ทุกท่านนะคะ วันนี้พวกเราสามคนก็เป็นตัวแทนของเจ้าหน้าที่คณะเศรษฐศาสตร์ที่จะมาพบกับบัณฑิตและมหาบัณฑิตเพื่อกล่าวแสดงความยินดีเนื่องในโอกาสที่สำเร็จการศึกษาประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะคะ พี่อ้วนค่ะ
พี่อุ้มค่ะ
พี่หมวยค่ะ
ค่ะ เอ่อ จริงๆแล้วเราก็ต้องเจอกันตั้งแต่ปีที่แล้วเนาะ แต่ว่า เอ่อ เนื่องจากสถานการณ์โควิดทำให้เราเจอกันช้าลง แต่เราก็จะได้เจอกันด้วยความคิดถึงในเร็วๆวันนี้แล้วนะคะ
ค่ะ
ก็ เอ่อ พี่อ้วนเองก็ขอแสดงความยินดี แล้วก็ดีใจกับบัณฑิต และก็มหาบัณฑิตทุกคนนะคะ ที่ เอ่อ ได้ตั้งใจศึกษาเล่าเรียนจนจบการศึกษา เอ่อ และก็ได้มาเจอกันในเร็วๆวันนี้นะคะ ก็ ก็ขออวยพรให้ทุกๆคน เอ่อ ที่ได้งานแล้วนะคะ ก็ประสบความสำเร็จในหน้าที่การงาน แล้วก็ก้าวหน้าในอาชีพ ส่วนท่านที่ เอ่อ กำลังมองหางาน ไม่ว่าจะเป็นงานในองค์กรหน่วยงาน หรือจะอาชีพอิสระก็ขอให้ค้นพบ แล้วก็ได้เจองานดีๆที่รัก แล้วก็มีความสุขกับการทำงานเร็วๆด้วยนะคะ ค่ะ เดี๋ยวพี่ๆคนอื่นก็จะมีอวยพรด้วยนะคะ พี่อุ้ม พี่หมวยค่ะ
ก็สำหรับพี่นะคะอ่าหลายๆท่านก็อาจจะได้พบเจอนะคะพี่เป็นบุคลากรน้องใหม่นะคะก็จะขออ่าขอแสดงความยินดีกับพี่บัณฑิตแล้วก็พี่ๆมหาบัณฑิตนะคะทุกท่านนะคะที่ผ่านมาก็มีสถานการณ์ที่มีความท้าทายเยอะแยะมากมายนะคะไม่ว่าจะเช่นสถานการณ์โรคระบาดการเรียนออนไลน์นะคะแต่พวกเราก็ผ่านมาได้นะคะจนถึงวันนี้ที่พวกเราสำเร็จการศึกษามาแล้วนะคะก็หลังจากนี้ไปก็จะเข้าสู่ตลาดแรงงานอย่างเป็นทางการนะคะหรือท่านใดที่ไปศึกษาต่อนะคะก็ขอให้ประสบความสำเร็จทุกท่านนะคะแล้วก็นำความรู้หรือ skill ต่างๆที่ได้จากระหว่างการศึกษาเนี่ยค่ะไปปรับใช้นะคะให้เกิดประโยชน์สูงสุดนะคะ ก็ขอแสดงความยินดีอีกครั้งค่ะ ค่ะ
ส่วนพี่ก็ไม่มีอะไรอวยพรมาก ก็ขออวยพรขอแสดงความยินดีกับบัณฑิตและมหาบัณฑิตทุกท่าน ก็ขอให้ก้าวไปข้างหน้าอย่างมั่นใจนะคะ
ซ้ายขวาชิด
ซ้ายขวาชิด
ซ้าย
ซ้ายขวาชิดแล้วเจอกันวันที่แปดนะคะ
ซ้ายขวาชิด แสดงความยินดีด้วยค่ะ
แสดงความยินดีด้วยค่ะ